เชื่อไหมว่าภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตรงนี้คือภาพจากกล้องบันทึกเหตุการณ์ที่สามารถติดได้ทั้งรถยนต์และรถมอไซค์ในราคาไม่เกิน สองพัน บาท และนี่คือ mufu V สิบเอ็ด S จากประเทศไต้หวัน ชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมงเลย เจ้าตัวนี้สามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ระดับ ไอ พี หกสิบหก หรือพูดง่ายๆ คือสามารถลุยฝนได้แบบสบายๆ บันทึกภาพได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือ Full เอช ดี มีกันสั่นในตัวด้วย จากที่ได้ลองใช้มาจะใส่กันสั่นหนากว่าตัว วี ยี่สิบ เอส ด้วยนะ ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ ใช้ Micro เอส ดี card เป็นหน่วยความจำตั้งแต่ สามสิบสอง กิกะไบต์ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นหน่วยความจำอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ ก็จะสามารถบันทึกได้ยาวนานถึง เก้า ชั่วโมง ก่อนที่จะบันทึกวนลูปอีกทีหนึ่งนะครับ สะดวกสบายตั้งค่าง่ายๆด้วยแอปพลิเคชัน Mufu Video เราจะสามารถดาวน์โหลดวิดีโอมาใส่ไว้ในมือถือก็ได้ด้วย ตัวนี้จะระบบเดียวกับตัว วี ยี่สิบ เอส เลยครับ แค่เราเสียบใส่ฐานมันก็จะเปิดบันทึกอัตโนมัติเลย และจะมีรูไว้สำหรับรีเซ็ตอยู่ใต้ช่อง Micro เอส ดี card อันนี้คือผมปิดลายน้ำนะครับ จะไม่เห็นวันที่และเวลาแต่เราสามารถไปดูในไฟล์หรือว่าในแอปพลิเคชันได้ครับ บอกเลยว่าภาพกลางคืนและภาพ low light นะครับ เก็บแสงได้ดีมากๆเลย noise แทบจะไม่มีเลยนะ แล้วเจ้ากล้องตัวนี้ก็สามารถเสียบชาร์จไปและบันทึกภาพไปได้ด้วย ผมก็จะทำอย่างนั้นเช่นกัน และด้วยความที่กล้องมันตัวเล็กและน้ำหนักเบามากๆเนี่ยครับ เราสามารถเอาไปติดตรงไหนของรถก็ได้ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เลย เพราะมันจะมีฐานแบบพิเศษครับ สามารถใส่กับฐาน action cam ทั่วไปได้เลย ตรงนี้คือ work มากๆครับ สามารถเอาไปตัดลงโซเชียลได้เลยนะครับ และพอกล้องมันเล็กขนาดนี้ครับ เราสามารถเอาไป adapt ได้กับหลาย ๆ อย่าง อันนี้ที่ผมปิดลายน้ำเพราะว่าจะเอาไปใช้เป็นวิดีโอในซีนเหมือนกัน มันก็จะได้มุม action action ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเอาไปติดกับปืนฉีดน้ำตอนที่สงกรานต์เนาะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามไหนที่ยังสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวผมทำวิดีโอตอบกลับให้เนาะ หรือถ้าใครสนใจตอนนี้กำลังลดราคาอยู่ก็สามารถคลิก